สารคดีสั้นโครงการถ่ายทอดองค์ความรู้การแปรรูปกาแฟพิเศษ สู่ชุมชนตอนที่ 2 ตามล่าหากาแฟบ่อหลวง สำหรับวัตถุประสงค์ของกิจกรรมนี้ 1. เพื่อสำรวจพื้นที่การปลูกกาแฟในพื้นที่ตำบลบ่อหลวง 2. เพื่อคัดเลือกกาแฟที่มีคุณภาพมาร่วมแปรรูปในโครงการ 3. เพื่อรับฟังปัญหาของเกษตรกรผู้ปลูกกาแฟในพื้นที่ตำบลบ่อหลวง ในการตามล่าหากาแฟบ่อหลวงครั้งนี้ ทีมงานลงพื้นที่สำรวจทั้งสิ้น 11 ครั้ง 11 สวนจาก 6 หมู่บ้านในตำบลบ่อหลวง ได้แก่ บ้านวังกอง บ้านขุน บ้านนาฟ่อน บ้านกิ่วลม บ้านเปียนอาง และบ้านแม่สนาม โดยมีเกณฑ์ในการคัดเลือกกาแฟจากสวนที่จะเข้าร่วมโครงการกับเรา 3 เกณฑ์หลักๆ คือ 1. เป็นสวนกาแฟที่มีคุณภาพไม่มีโรคแมลงระบาด 2. เป็นสวนกาแฟที่ไม่มีการใช้สารเคมีรุนแรงในการเพาะปลูก และ 3. เจ้าของสวนสนใจเข้าร่วมโครงการกับเรา จากการลงพื้นที่สำรวจสวนกาแฟทั้ง 11 สวน 6 หมู่บ้าน เราได้สวนกาแฟที่จะเข้าร่วมโครงการกับเราทั้งหมด 3 สวน คือสวนกาแฟจากบ้านกิ่วลม 2 สวน และสวนกาแฟจากบ้านนาฟ่อนอีก 1 สวน สวนที่ 1 เป็นสวนกาแฟจากบ้านนาฟ่อน เป็นสวนของคุณยายน็อก เป็นชนชาวชาติพันธุ์ลัวะอายุ 86 ปี พื้นที่ปลูกทั้งหมดประมาณ 2-4 ไร่ ปลูกในสวนหลังบ้านที่เป็นป่าไผ่ และมีคอกหมู จำนวนการปลูกประมาณ 150 ต้น เริ่มปลูกประมาณ 10 ปีที่แล้ว โดยลูกชายของยายน็อกนำกล้ากาแฟมาจากหมู่บ้านมูเตอร์ อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ การดูแลแบบปล่อยตามธรรมชาติ ไม่มีการให้ปุ๋ย
โอ้ตัวอย่างเนี่ย
แต่ได้รับปุ๋ยจากคอกหมู
ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ86เก็บไหวเนาะ
จุดเด่นของสวนยายน็อกคือ เป็นสายพันธุ์กาแฟที่นำมาจากแหล่งพื้นที่อื่น กาแฟอยู่ในสภาพที่ร่มรื่นมีป่าไผ่เป็นร่มเงา และกาแฟที่ปลูกใกล้กับบริเวณคอกหมูจะเติบโตสวยงามเป็นพิเศษ แม้จะไม่มีการดูแลตัดแต่งกิ่งหรือจัดการแปลง แต่กาแฟของคุณยายนั้นลูกดก สวยและสภาพแข็งแรง ไม่มีปัญหาเรื่องแมลงรบกวน เราจึงเลือกกาแฟจากสวนของคุณยายมาเป็นหนึ่งในกาแฟที่แปรรูปในปีนี้ สวนที่ 2 เป็นสวนของคุณลุงมาโนดอายุ 69 ปี อยู่ในบ้านกิ่วลม ตำบลบ่อหลวง พื้นที่เพาะปลูกประมาณ 10 ไร่ มีจำนวนต้นกาแฟมากกว่า 500-1,000 ต้น ปลูกมาประมาณ 30 ปี โดยได้รับกล้ากาแฟจากโครงการหลวงบ้านแม่โถ
คุณลุงก็เพาะกล้าขายด้วยใช่ไหมครับต้นกาแฟ
กล้าขายด้วยเพราะไปเอานี่จาก สั่งมือได้เลย กล้ากาแฟ
จุดเด่นของสวนคุณลุงมาโนชคือ การปลูกในพื้นที่ร่วมกับป่าตรงไหล่เขาหลังบ้าน
เอาสี
ทำให้ต้นกาแฟอยู่ในร่มตลอดปี มีป่าไม้อื่นๆ สวนของคุณลุงมีการจัดระเบียบได้เรียบร้อย มีการตัดแต่งกิ่ง และบำรุงด้วยปุ๋ยคอกทุกปี ทำให้กาแฟจากสวนของคุณลุงเป็นกาแฟที่มีคุณภาพสูง ไม่มีปัญหาเรื่องโรคแมลงรบกวน
ส่วนใหญ่นี่มันจะสุกพร้อมกันประมาณเดือนไหนครับคุณลุง
ทีนี้มันจะสุกช่วงหน้าหนาวพอดีอะหนาวนี่มันเป็นกาแฟหมดเนี่ยมีแต่เม็ดมันทั้งนั้นเลยเนี่ย ที่บางนี่นะแน่นหมดเลยเนี่ย อันนู้นก็แน่นหมดเนี่ยรวมไปนู่นนะ
อืม
ทีนี้ทางนี้ทางสีเหลืองเนี่ยที่ว่าที่บอกอาจารย์มันทางสีทอง สีทองเนี่ยทีนี้เดี๋ยวค่อยนั่นกัน สุกมันจะเป็นสีทองนะ ที่แถวนู้น สีทองหมดเลยนี่ก็นั่นนับกันนะปล่อยเสียก็เสียไปนะ ก็ลงไปรุ่งเลย อันนี้
ลงไหม
นี่เริ่มสุกแล้วนะ
สวนที่ 3 เป็นสวนของผู้ช่วยอเนก อายุ 56 ปี
อ๋อ
อยู่ในพื้นที่บ้านกิ่วลม ตำบลบ่อหลวงเช่นกัน มีพื้นที่ปลูกประมาณ
อืมถือว่าเก็บโอเคอยู่ครับเนี่ย
6-10 ไร่ มีจำนวนต้นกาแฟประมาณ 1,000 ต้น ปลูกมาแล้ว 5 ปี โดยสวนของผู้ช่วยจะอยู่หลังป่าสน ทำให้มีร่มเงาในบางส่วนของวัน ผู้ช่วยเป็นเกษตรกรที่ใช้ความรู้การทำเกษตรแบบใหม่มาใช้ในการปลูกกาแฟ จุดเด่นคือสวนของผู้ช่วยอเนกมีศักยภาพที่จะพัฒนาต่อยอดได้ เนื่องจากมีการวางแผนปลูกมาอย่างดี
อืม
มีปัญหาคือการปลูกกาแฟร่วมกับอะโวคาโดในบางจุดของสวน ต้นอะโวคาโดยังไม่ได้โตพอจะให้ร่มเงากาแฟได้ ทำให้กาแฟบริเวณนั้นต้นโทรม เมื่อติดผลแล้วผลมักจะสุกเร็วและเปลือกแห้งติดกับเมล็ด อย่างไรก็ตามเมื่อพิจารณาจากความพร้อมของสวนและความใส่ใจของผู้ช่วยอเนก
อืมถือว่าเก็บโอเคอยู่ครับ
เราจึงคัดเลือกกาแฟจากสวนของผู้ช่วยอเนกให้เป็นหนึ่งในกาแฟที่เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ด้วย ผลจากการสำรวจกาแฟบ่อหลวงทั้ง
อ๋อนี่ต้นกาแฟ
11 สวน 6 หมู่บ้านนั้น ทำให้เราพบว่าพื้นที่ตำบลบ่อหลวงยังมีเกษตรกรทั้งที่ปลูกกาแฟมานาน
แต่มัน
และเริ่มปลูกกาแฟอยู่เป็นจำนวนมาก มีผลผลิตมวลรวมทั้งตำบลในแต่ละปีที่มากกว่า 2 ตันกาแฟเชอรี่ อีกทั้งยังมีการใช้เทคโนโลยีและองค์ความรู้ภาคเกษตรมาปรับใช้ในการเพาะปลูกกาแฟของตนเอง
เยอะครับออกเยอะ
ในส่วนของปัญหาที่พบนั้น เราพบว่าในพื้นที่ตำบลบ่อหลวงยังขาดบุคลากรที่มีทักษะในการแปรรูปกาแฟเพื่อให้ได้กาแฟที่มีคุณภาพ ทำให้กาแฟบ่อหลวงยังไม่เป็นที่รู้จักของนักดื่มกาแฟในวงกว้าง ทำให้ราคาผลผลิตกาแฟเชอรี่ต่อกิโลกรัมยังถือว่าน้อยกว่าแหล่งปลูกอื่นๆมาก